สวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะ พบพ้อกับน้องยกคือเก่าจ้าเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะน้องยกกะสิมาเว้าไปด้วยเนาะค่ะแล้วก็ นี่ตัดตีนเห็ดไปด้วยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเว้าในประเด็นนะจ๊ะเนาะบ่มีประเด็นหยังดอกจ้ะ มื้อนี้น้องโยสิเว้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ลาวเนาะ ซึ่งอันนี้น้องโยเว้าตามความที่ว่า น้องโยใช้อีหลีนะจ๊ะเนาะตามที่ ระบบที่น้องโยใช้ละกันเนาะจ๊ะเนาะน้องโยจะบ่ได้เว้ารวมเนาะ เพราะว่าอยู่นะใช้มาบ้านเนาะน้องโยก็ใช้เน็ตหลักเก้าพี่น้อง หลักเก้าก็ ถ้าเป็นเครือข่ายก็ของ ยูนิเทลนะจ๊ะเนาะยูนิเทล ซึ่งก็ซื้อมาหลายครั้งแล้วพี่น้อง ซื้อมาเติมเงินเนาะเติมเงินโหลดคลิปเนี่ย 10,000 กีบพี่น้อง 10,000 กีบนี่ก็คือได้ใช้ได้แต่มื้อเดียวพี่น้อง ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ ประมาณ เว้ายากพี่น้องไล่ยากงง ประมาณ40 บาทติบ่ หรือแนวใด หรือ20บ่แน่ใจ แต่ว่าแต่สมัยแต่ก่อนน่ะ 5,000น่ะ20 บาท 10,000น่ะ40 บาท สมัยแต่ก่อนนะ ตอนนี้บ่แม่น60 บาทแล้วบ่พี่น้อง คือว่าอยากจะบอกว่า มื้อนี้เนาะ การน้องยุใช้มาก็หลายวันแล้วล่ะ แต่มื้อนี้หั้นโอ้พี่น้อง เพิ่งเติมเน็ตแล้วก็โหลดคลิปเนาะ โหลดคลิปแล้วก็โหลดบ่ได้ โหลดแล้วมันก็แบบช้าหั้นนะพี่น้องมันเพิ่งซึ่งแบบว่า มันบ่เคยเป็น ก็เพิ่งจะมาเป็น แต่น้องยุอยากเว้าถึงว่าการที่น้องยุก็เคยใช้ ถ้าเทียบกับแบบว่าเราเติมเงินอยู่เน็ตอยู่ฝั่งไทยเนาะ คือเวลาน้องยุสมัครเน็ต1วันเนี่ย ก็คือแบบใช้ speed เลยนะก็คือแบบ มันสิมีความเร็วเลยแบบ1วันน่ะใช้อย่างดีเลยนะแบบ YouTube นี่แบบ ไหลลื่นมากค่ะพี่น้องเว้าถึงอะถ้าเทียบกันนะอันนี้ก็บ่ได้อยากมาเทียบดอก แต่พูดถึงว่า มันแตกต่างกันมากพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่อยู่บ้านเนี่ย ค่าเน็ตมื้อละ10,000 กีบนะคะ ของกินอีกซื้อกับข้าว ไปตลาดนัดมื้อนั้น เงิน1,000 บาท แลก500,000ได้520,000เนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อไปหมดประมาณเกือบ 400,000 350,000 นะ อันนี้คือซื้อบ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง ก็มีผักมีหยังเนาะซื้อ บางทีน้องยุเคยว่านั่นแหละ ซื้อหมูโลหนึ่ง ซื้อปลาโลหนึ่งเนาะ น้องยุซื้อปลา บ้านน้องยุเรียกปลาตอง 40 บาท 40,000 กีบ 40,000 กีบ แล้วก็เหลือจากนั้นก็ผักพี่น้อง ผักมะยงมะเยมเนาะ แต่ว่าโอ้โห บ่รู้ว่าเงินน่ะมันหมด คือแบบบ่รู้ว่ามันหมดนำหยังหั้นนะพี่น้อง ในความรู้สึกหั้นนะ บ่รู้ว่าแบบเงินน่ะมันหมดไปนำหยัง ความรู้สึกนะ อันนี้เรื่องจริงเนาะ มันบ่ได้เห็นหยังหั้นนะ มันเห็นแต่ผักนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วกะคิดถึงประเทศไทยเลย อันนี้พูดความจริงนะ ยิ่งแบบการ คือหยัง การใช้เน็ตใช้หยังคือกันพี่น้อง มันแตก คือแบบว่าถ้าอยู่ไทยนี่น้องยุจะใช้เน็ตเดือนละ 200 เนาะ เดือนละ 200 นี่ก็แบบใช้ฟังยูทูบได้สบายเลยนะพี่น้อง โหลดคลิปก็ได้สบายเลยนะ เดือนละ 200 ถ้าเทียบเป็นเงินกีบลาว 200 เนาะ 200 ก็ประมาณ 100,000 ปัจจุบันเดือนละแสนก็คุ้มได้พี่น้อง แต่อยู่นี่นะ คือแบบเติมเน็ตนี่ 3 วัน มันอนุมัติให้เฮา 3 วันพี่น้อง แต่วันเดียวก็ใช้หมดละ งงมากเลยอะ ทั้งๆที่ที่จริงคันใช้ 3 วันมันก็ต้องแบบอย่างน้อยวันที่ 3 มันก็ควรสิแบบว่าลดลงอิหยัง เฮาก็บ่ว่าเนาะ คือแบบวันที่ 3 ถ้ามันสิเน็ต คุณภาพเน็ตจะลดลง อันนี้ยังยุก็บ่ว่านะ แต่นี่คือเฮาก็ใช้ปกติ แต่ว่าคือวันเดียวก็หมดแหละพี่น้อง หมดกาต้าคุณหมดแล้วนะคะ ก็ต้องได้เติมอ่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องยุมาอยู่บ้านนะ ถ้าไม่ได้ อย่างยุเนี่ยคือถ้าไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ยุอยู่ไม่ได้นะพี่น้อง อยู่ไม่ได้เลยนะ ขาดอะไรขาดได้นะ แต่แบบขาดโทรศัพท์ ขาดอินเทอร์เน็ตนี่ โอ้โห แต่น้องยุก็ไม่ได้มาพูดถึงว่าเน็ตบ้านตัวเองยังไงนะ แต่พูดถึงว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งเนาะ ยุมาอยู่ลาวจริงๆอะ ยุก็คงต้องใช้ ต้องไม่ได้ใช้เน็ตนะ ต้องได้ใช้ติดไวไฟอะพี่น้อง ถ้าแบบใช้เน็ตเนี่ยไม่ได้เลยอะ มันเปลืองมากนะ มันไม่คุ้มนะ มันบ่คุ้มพี่น้อง กะ โอ้ย เว้ามาแล้วกะเหนื่อยหัวใจนะจ๊ะเนาะ แล้วกะเน็ตกะก็ดีอยู่ แต่กะถ้าเทียบว่าความเร็วอีหยังบ่น่ะ สำหรับยุแล้วก็คือก็ดีเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่เรื่องแบบว่ามันหมดเร็วนี่นะ มันหมดอินเทอร์เน็ตมันหมดเร็วนี่ติพี่น้อง มันก็มีอยู่ดอกโปรรายเดือนนะคะ เดือนละแสน 200,000 แต่ยุบ่กล้าใช้ดอกพี่น้อง ยุย้านสมัครโปรบ่เกิน 5 วันแล้วก็เน็ตหมดเนาะ ก็ได้ใช้อันนี้คือเก่าหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดแบบว่าเติมเอาทุกวันละกันนะคะ คิดเฉลี่ยเอา ถ้านี่น้องยุอยู่เดือนหนึ่งเนาะ น้องยุใช้เน็ตวันละ 10,000 ค่าเน็ตประมาณ 300,000 กีบ 300,000 กีบเป็นเงินบาทประมาณ 600 บาทนะคะ 600 บาท ถ้าเทียบแบบว่าความเร็ว ถ้าเทียบความเร็วสำหรับอยู่ประเทศไทยเนาะ ความเร็วการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ กะน้องยุ ถ้าน้องยุใช้ความเร็วระดับ 600 บาทอยู่ไทยนี่แบบ โอ้ ปี๊ดเลยนะ เพราะว่าขนาดว่าน้องยุนะใช้ 200 บาทเนาะ 200 บาทก็ยังแบบ โอ้โห เน็ตแรงนะ ที่น้องยุใช้อยู่ไทยเนาะ เพราะว่าน้องยุหั้นใช้โทรศัพท์สองเครื่อง ถ้าอยู่ไทยอะ คือเครื่องหนึ่งน้องยุใช้รายปีเนาะ รายปีแล้วก็รายเดือนนะคะ เพราะว่ามันต้องแบบทำงานสื่อสารกันสองเครื่องหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเวลาน้องยุอันนี้ก็สิเบิ่งอีกเครื่องหนึ่งแบบซี้ แต่นี่นะ โอ้ น้องยุขอไสหัวเลยนะ แบบ โอ้ย นี่ก็ใกล้สิกลับแล้วพี่น้อง กลับเมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ก็แบบเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง แล้วแบบพอเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังนะ คือเฮาอยู่เนาะ เฮาก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดหยังแม่นบ่ พอเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเฮาก็แบบ โอ้ เฮาก็แบบอยู่ไปวันๆนะพี่น้อง มันเคยแบบ คนเคยเฮ็ดงานเนาะ คนเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกมื้อ ก็พอบ่ได้เฮ็ดแล้วมันก็จักเป็นแบบใดพี่น้อง นี่แหละ กะเดี๋ยวก็ได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ น้องยุก็สิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชมช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะ พบพ้อกับน้องยุใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า